ในงานพิธีการหรืองานที่เป็นทางการ ผู้นำไม่ควรใส่รองเท้าแบบนี้ค่ะ เพราะถือว่าไม่ให้เกียรติกับงาน น้องๆหลายคนนะคะ เมื่อเป็นผู้นำแล้วเนี่ย ก็บางทีก็ไม่ได้ปรับปรุงตัวนะคะ ก็ยังทำตัวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ไม่ได้ วันหนึ่งเมื่อเราได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น เป็นผู้นำขององค์กร เป็นผู้นำของประเทศ เราก็จะต้องพิถีพิถันเรื่องการแต่งตัวตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าค่ะ ในเรื่องของรองเท้านั้นก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งพี่ก็เห็นผู้นำหลายคนนะคะ แต่งตัวไม่เหมาะสม คลิปนี้จะมาแนะนำค่ะ ทั้งน้องผู้หญิงและน้องผู้ชายนะคะ ที่เป็นผู้นำ รองเท้านั้นหลักการของมันนะคะ ก็คือสำคัญอันดับแรกเลยนะคะ ต้องถูกกาลเทศะ นั่นหมายความว่าเมื่อเป็นงานที่เป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นการประชุม เป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง เป็นการไปเยือนต่างประเทศ โดยที่เรานั้นเป็นตัวแทนขององค์กร เราก็คือเราเอาหน้านะคะ เอาหน้าตาขององค์กรติดตัวไปเสมอ รองเท้าที่ใส่ในงานพิธีการหรืองานเป็นทางการเหล่านั้น ต้องถูกต้องเหมาะสม สำหรับพี่พูดถึงน้องผู้หญิงก่อนนะคะ สำหรับน้องผู้หญิงนั้น เราจะใส่คัตชูเสมอนะคะ งานที่เป็นทางการหรือเป็นพิธีการต้องเป็นรองเท้าคัตชู น้องๆเข้าใจคำว่าคัตชูไหมคะ คำว่าคัตชูก็คือหุ้มหน้า หุ้มหลัง หุ้มปลายเท้า และก็หุ้มส้นเท้า ก็คือปลายเท้าก็ปิดหมดเลยนะคะ ไม่ ไม่โผล่นิ้วออกมานะคะ หรือส้นเท้าก็ไม่เปิดนะคะ รัดส้นก็ถือว่าไม่สุภาพ ต้องหุ้มไปเลยค่ะนะคะ คือไม่เห็นปลายเท้า ไม่เห็นส้นเท้า อย่างนี้ถือว่าเป็นรองเท้าที่สุภาพ ซึ่งเราเรียกว่าคัตชูนะคะ ทีนี้คัตชูนี้ อันนี้น้องต้องใส่นะคะ ในงานพิธีการน้องต้องใส่แบบนี้ เห็นบางคนนะคะ ไปใส่รองเท้าแบบรองเท้าแตะนะคะ เป็นรองเท้าแตะที่เหมือนกับเราเดินช้อปปิ้งนะ บางคนก็รัดข้อเท้านะคะ เป็นเส้นรัดข้อเท้าแต่ปลายเท้าส้นเท้านั้นเปิด อันนั้นถือว่าไม่เป็นทางการ ถือว่าไม่เหมาะสมกับงานพิธีการ อย่าใส่ อย่าใส่แบบนี้ค่ะ ไม่เอาเลยนะคะ ต้องเป็นคัตชูเท่านั้น หรือบางคนค่ะ ไปเป็นแขกต่างประเทศ ไปประเทศนู้นประเทศนี้ ใส่รองเท้าผ้าใบ หรือรองเท้าที่เป็นเขาเรียก sneaker หรือเป็นรองเท้าลำลอง ไม่เหมาะนะคะ ไม่เหมาะค่ะ น้องใส่คัตชูสถานเดียวนะคะ ทีนี้คัตชูเป็นยังไง คัตชูนั้นคือต้องมีส้นด้วย น้องบางคนบอก เอาก็หุ้มหน้าหุ้มหลังแล้ว แต่แบนราบแบบนี้ก็ถือว่าไม่สุภาพ น้องๆฟังนะคะ คัชชูแล้วแต่แบนราบก็ถือว่าไม่สุภาพต้องมีส้นค่ะ ต้องมีส้น มีส้นก็สูงในระดับพอสมควรนะคะ อย่าอย่าสูงมากนะคะ บางคนก็คัชชูจริงแต่สูง สี่นิ้ว ห้า นิ้วแบบนี้ก็ถือว่าไม่สุภาพ หรือบางคนคัชชูแต่ส้นเข็ม ส้นเข็มเล็กบางนิดเดียวนะคะ แล้วก็สูงแบบนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยสุภาพนะคะ ทางที่ดีก็คือเป็นส้นที่ใหญ่นิดนึงนะคะ แล้วก็สูงพอประมาณนะคะ อาจจะเป็นหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะคะ ไม่เกินไม่เกินสามนิ้วประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าสุภาพ ทีนี้นี่คือแบบละ ทีนี้ถัดไปคือเรื่องของสี คัชชูก็จริง แต่เป็นสีเขียวสีเหลืองอะไรแบบนี้ก็ก็ไม่เหมาะ ควรจะเป็นสีดำหรือน้ำตาลเข้มนะคะ หรือสีครีมขึ้นอยู่กับชุดนะ อันนี้ก็ต้องต้องดูแลนะคะว่าจะเป็นอะไร นี่คือน้องผู้หญิงนะคะ ให้มันเหมาะสมกับทั้งชุดนะ อันนี้ก็คือใช้ได้ แต่คัชชูอย่างเดียวไม่พอค่ะ น้องจะเอามุก เอาเพชร เอาโลหะไปติดอะ มันมันไม่สวยนะคะ ไม่เหมาะทางที่ดีคือเรียบดีกว่า ถ้าจะมีมีนิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น อย่าเวอร์ อย่าเวอร์ อย่าเวอร์วัง อย่าเยอะเกินไปนะคะ แล้วบางคนก็ไปติด ไปไปทำอะไรที่มันมัน มันไม่เหมาะกับ กับงานหรือเหมาะกับประเทศนั้นนะคะ เช่นประเทศประเทศนั้นเขายกย่องมุก แต่ว่าเอามุกไปใส่ที่ที่รองเท้าอย่างเงี้ย เขาก็คือเขาคิดนะ แต่เขาไม่พูดนะคะ ผู้นำประเทศนั้นก็อาจจะคิดว่าโอ้ตายละ ฉันนับถือนะ ฉันนับถือมุกนะ ฉันนับถือเพชรนะ ฉันนับถืออะไรนะ แต่เธอมาใส่ที่รองเท้าเขาคิดแต่เขาไม่ได้พูดนะคะ เขาถือว่าเราไม่ให้เกียรติกับงานตรงนั้น เพราะฉะนั้นคัชชูสีเรียบร้อย แบบเรียบร้อย อย่าเยอะ อย่าเวอร์วังมากมายนะคะ แล้วก็ น้องๆคะ รองเท้าของเราควรจะเป็นหนังแท้นะคะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ต้องเป็นหนังแท้ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ดีนะคะ ให้มัน เอ่อ มันให้มันไม่มีโคลน ไม่มีฝุ่นติด รองเท้านะคะ อันนี้มีคนบอกอยู่เสมอว่ารองเท้าเก่าไม่เป็นไร แต่ขอให้สะอาด นะนี่คือน้องผู้หญิง น้องผู้ชายเหมือนกันค่ะ ก็ยังต้องเป็นคัชชู เป็นคัชชู ยิ่งถ้าเป็นทางการนะคะ เขามักก็จะเป็นแบบผูกเชือกด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าน้องไม่มีแบบผูกเชือกก็เป็นคัชชูกันแล้วกัน แล้วก็เป็นหนัง แล้วก็มีส้น ส้นพอสมควรนะคะ อย่าส้นสูงเกินไปนะคะ น้องผู้ชาย ใส่คัชชู ใส่รองเท้าแล้วส้นสูงเกินไปก็ ก็ไม่ ไม่ ไม่เหมาะนะคะ เอาพอดีนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องสูงมาก แล้วก็เป็นหนังแท้ เช็ดขัดทำความสะอาดให้ดี ให้มันดูเป็น วาวเป็นมันนะคะ แต่ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ต้องเป็นหนังแท้ แล้วสีก็เช่นกัน สีดำ สีน้ำตาลเข้มอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ สีรองเท้านั้นก็ควรจะให้มันให้มันเหมาะกับกางเกงด้วยนะคะเช่นถ้ากางเกงเราเป็นสีดำรองเท้าก็ต้องดำไม่ใช่กางเกงดำแล้วรองรองเท้าสีน้ำตาลอย่างนี้ก็ไม่เหมาะไม่เข้ากันนะคะก็ต้องให้มันเข้ากันกับกางเกงด้วยแล้วก็ น้องบางคนนะคะน้องผู้นำบางคน เวลาไปงานที่เป็นทางการผู้ชายนะคะแทนที่จะนุ่งแต่ใส่รองเท้าคัชชูรองเท้าหนังคัชชูไปใส่รองเท้าผ้าใบแบบนี้ไม่สุภาพเลยนะคะไม่สุภาพน้องอย่าทำนะคะไม่ว่าน้องผู้หญิงน้องผู้ชายใส่รองเท้า ผ้าใบรองเท้าลำลองรองรองเท้าแตะรองเท้าอะไรเนี่ยไม่ได้นะคะถือว่าไม่สุภาพ และนอกเหนือจากรองเท้าแล้วสำหรับน้องผู้ชายก็คือถุงเท้าค่ะ ถุงเท้าน้องๆคะถุงเท้าก็ต้องสีสุภาพนะคะไม่ใช่ว่าถุงเท้าเป็นสีส้มสีเขียวสี แดง สีส้มอะไรที่มัน สีฉูดฉาดอย่างนั้นไม่เหมาะนะคะก็ต้องเป็นสีที่สุภาพด้วยให้มันเข้ากับกางเกงให้มันเข้ากับรองเท้านะคะน่าจะเป็นสีดำสีน้ำตาลเข้มสีเขียวเข้มอย่างนี้ได้ค่ะและถุงเท้าต้องไม่ย้วยไม่ยืด ไม่ขาด และไม่สั้น บางคนนะคะถุงเท้าลงไปกองข้างล่างหรือสั้นพอเวลานั่ง ขากางเกงมันดึงขึ้นมาเห็นขนหน้าแข้งเห็นหน้าแข้งอันนี้ไม่สุภาพเลยถุงเท้าต้อง ดึงขึ้นมาได้จนถึงน่องนะคะคลุมน่องเพราะว่าเวลาเรา นั่งเก้าอี้นะคะกางเกงขากางเกงดึงขึ้นมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นหน้าแข้งนะคะต้องต้องแบบนั้นน้องๆคะการแต่งกายเราต้องใส่ใจตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าค่ะเราเป็นผู้นำคนเขามองเราตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าจริงๆถ้าเราแต่งตัวไม่ดีนะคะถือว่าไม่ถูกกาลเทศะไม่ให้เกียรติกับงานไม่ให้เกียรติกับสถานที่ไม่ให้เกียรติกับแขกผู้มาร่วมงานและไม่ให้เกียรติกับตัวเอง การทำงานก็ไม่ประสบความสำเร็จสวัสดีค่ะ